สวัสดีครับผมนี่ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมครับทำไมผมถึง เลือกทำธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็ทำไมทุกคนสามารถทำได้นะครับ ธุรกิจนี้ ครับ มันง่ายดายมากเลยนะครับ ธุรกิจนี้ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ผู้ใช้สินค้าก็คือตัวเราเองนะครับผมครับกับคนที่ใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับผมครับผู้มุ่งหวังเราก็คือผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมครับไม่ได้ยากเลยนะครับกับธุรกิจนี้ เปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นนะครับผม ต้องขายสินค้าต้องซื้อสินค้าใช่ไหมครับผมสินค้าที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผมแต่นี้ธุรกิจนี้เป็นสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมในแต่ละวันเราต้องใช้อยู่ตลอดนะครับผมครับโดยผู้มุ่งหวังนะครับ จะหาง่ายมากกว่าธุรกิจอื่นนะครับผมครับธุรกิจอย่างเช่นขายครีม เราต้องไปหาผู้มุ่งหวังที่ เฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับผมครับเฉพาะพวกที่ กลุ่มที่ชอบใช้ครีมหน้าขาวหน้าเด้งหน้าเป็นหลุมใช่ไหมครับหน้าตึงต้อง เป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มใช่ไหมครับผมครับอันนั้นก็คือขายเฉพาะกลุ่มใช่ไหมครับแต่สินค้าของ ITS นะครับผมครับคือ ระบบซอฟต์แวร์นะครับผมครับในระบบซอฟต์แวร์นี้ก็จะมี ซิมโปรโมชั่นนะครับผมครับซิมโปรโมชั่นก็คือ เป็นโปรเน็ตรายเดือนนะครับผมกับรายปีนะครับครับโทรฟรีไม่อั้นนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดก็คือ 4-10 เมกนะครับผม ปล่อยมาแบบไม่ลด speed นะครับผมครับมันอยู่ที่เครื่องของเราเนาะจะรับได้เท่าไหร่นะครับผมครับ ธุรกิจนี้ก็เลยมองว่าเป็นธุรกิจที่ง่ายได้นะครับผมถึงวันนี้ เรายัง ทำไปแล้วยังไม่มีรายได้ที่เยอะมากนะครับผมแต่เราทำไปเรื่อยๆนะครับรายได้มันก็จะเกิดขึ้นมานะครับครับ เป็นการใช้ดีและบอกต่อนะครับผมครับแพลตฟอร์มนี้คือ ท่านลงทุนซื้อใช้เงิน ลงทุนซื้อลิขสิทธิ์แค่ครั้งเดียวนะครับผมครับสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมครับสินค้าของเราก็คือซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์แล้วก็คนที่ ซื้อลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์นี้ไปนะครับผมครับจะมีสวัสดิการนะครับคิดง่ายๆเป็นสวัสดิการนะครับผมครับจะมีซิมโปรโมชั่นนะครับผมขายซิมนะครับซิมก็คือ50 บาทนะครับ จะมีค่าจัดส่ง60 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นรายปีก็คือค่าซิมฟรีครับผมครับแล้วก็มีค่าจัดส่ง60 บาท แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตรายปีนะครับอยู่ที่ 2,090 บาทเท่านั้นนะครับผมครับเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ จะถูกมากนะครับผม175 บาทต่อเดือนนะครับค่าเป็นรายปีนะครับผมครับอันนี้ก็คือ สินค้าของ ในระบบ ITS นะครับผมครับ เป็นการชวนคนมาลดรายจ่ายนะครับ ลดรายจ่ายจริงๆนะครับผมของผมจ่ายเดือนละ279 บาท ผมก็ลดแล้วนะครับผมแต่ผมเห็นไหมครับ ผมลดรายจ่ายแล้วผมยังสร้างรายได้กับมันได้นะครับผมอันนี้ก็รายได้ อาจจะไม่มากนะครับผมอันนี้รายได้1วันนะครับผมของผมวันนี้นะครับครับ วันได้วันไม่ได้นะครับ แต่ผู้มุ่งหวังของเรานะครับ มันเยอะมากนะครับผมมากกว่าตลาดอื่นนะครับ มันกว้างนะครับผมครับ ผู้มุ่งหวังเราจะเป็นยังไงยังไงนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นนะครับผม มาดูนะครับ ผู้มุ่งหวังเรา ผู้มุ่งหวังของเราคือผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ผู้มุ่งหวังเรา เห็นไหมครับ เพื่อนในไลน์ของเรานะครับ ในไลน์ในเฟซของเรานะครับผมเพื่อนในไลน์ของเราก็มี230 2,361 คน61คนนะครับผมครับ ซึ่ง 2,000 กว่าคนเนี่ยครับผมแน่นอนครับเป็นผู้มุ่งหวังเรานะครับ แล้ว เห็นไหมครับ ผู้มุ่งหวังเรา ครับ คือผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมครับ เราแค่บอกเขาไปว่าเขาต้องการ แพลตฟอร์มนี้ ช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมลดค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะครับ ใช้แล้วจะได้อะไรนะครับ เห็นไหมครับข้อดีของมันนะครับ มันมีเยอะนะครับผมครับกับแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็ไร้ความเสี่ยงด้วยนะครับผม อย่างเช่นผู้มุ่งหวังนี้นะครับ อันนี้ก็ผู้มุ่งหวังกันนะครับ คนที่ใช้อินเทอร์เน็ต ใช่ไหมครับผม ซึ่ง Facebook เขาก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับผมครับ มีค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนแต่ละเดือนนะครับผมครับ ก็ บางคนก็เยอะบางคนก็มากก็น้อยนะครับผม แต่ถ้าคุณใช้ ซื้อระบบครั้งเดียวนะครับ ของระบบ ITS นะครับ ครับ ที่แน่ๆคุณก็จะ รายจ่ายคุณต่อเดือนก็คือ175 บาทต่อเดือนนะครับผมครับ ที่ลดแน่ๆเลยนะครับผมจาก600 700 บาท คุณใช้ อินเทอร์เน็ตรายปีนะครับ เดือนปีละ2,090 บาท คุณจะลดค่าใช้จ่าย ได้ลง ได้เยอะมากเลยนะครับผมครับ จากนั้นคุณสามารถไปแนะนำบอกต่อได้นะครับผมมีสิ่งดีๆเราต้องบอกต่อนะครับผมครับ สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องบอกนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็โทรฟรีนะครับผมครับ คุณใช้อินเทอร์เน็ตเดือนหนึ่งคุณใช้เดือนเท่าไหร่นะครับ ผมประเด็นคือตรงนี้นะครับ แล้วคุณต้องการลดรายจ่ายหรือเปล่า รายจ่ายผมแต่ละเดือนแต่ก่อนนะครับ ผมรายจ่ายอยู่ที่600 บาท800 บาทนะครับ ทุกวันนี้ผม รายจ่ายของผมนะครับ แต่ละเดือนนะครับ279 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใช้เป็นรายปีนะครับ175 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อเดือนเห็นไหมครับ ข้อดีของมัน นี่คือ ข้อแตกต่างกับธุรกิจอื่นนะครับผมครับคุณไม่ต้องไปดิ้นรนหาลูกค้า ให้ถูกกลุ่มถูกเจาะถูกกลุ่มถูกอะไรนะครับ คุณแค่แนะนำคนที่ เพราะว่าทุกคนอยู่แล้วนะครับผู้มุ่งหวังของเรานะครับ คือผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ มันจะแตกต่างกับธุรกิจอื่นนะครับ ธุรกิจอื่นของ ที่มาในรูปแบบออนไลน์นะครับ จะมีการขายครีมขายอะไรใช่ไหมครับ ขายครีมขายนู่นขายนี่ ซื้อของนู่นซื้อของนี่นะครับผม ต้องสต็อกของต้องอะไรของสินค้านะครับ แต่นี่ไม่ต้องนะครับผมครับ ลูกค้าก็จะหาง่ายง่ายมากง่าย ง่ายมากกว่าธุรกิจอื่นนะครับ เพราะว่าผู้มุ่งหวังของเราจะเป็นทุกคนที่ใช้มือถือนะครับ นั่นแหละครับคือ ผู้มุ่งหวังของเรานะครับ จริงๆนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆเลยว่าเป็น ธุรกิจเดียวที่ง่ายง่ายได้กับ ทุกๆคนนะครับผมครับ คุณมีเพื่อนหรือเปล่านะครับผมคุณมีเพื่อนคุณก็บอกเพื่อนนะครับ บอกเพื่อนให้เพื่อนมาใช้ ระบบนี้นะครับผมใช้จ่ายผ่านระบบ ITS นะครับ ก็จะมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรให้นะครับผมครับ แล้วก็สามารถนำร้านค้ามาขาย ในระบบนี้ได้นะครับผมครับ มันง่ายได้นะครับผมครับ ในการ ใช้ระบบนะครับผมคุณสามารถ ระบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับผมนี่ครับ โหลดจากแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ หรือโหลดจากลิงก์เว็บได้นะครับ โดยใช้คำพิมพ์คำว่า ITS นะครับผมแอปสร้างทรัพย์สินสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับผม มาดูนะครับ มาดู ข้อมูลพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับผมมาดูกับเกี่ยวกับแอปนี้นะครับครับแอปนี้นะครับแอปITS Application นะครับผมเป็นแพลตฟอร์ม เพื่อใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับผมเป็น Big Data นะครับผมครับ เห็นไหมครับ ITS Application เป็นแพลตฟอร์มเพื่อใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะครับ และอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก ITS นะครับผมในการเติมเงินมือถือ ค่าชำระนะครับผมชำระค่าบริการต่างๆนะครับผมครับรวมทั้งช้อปปิ้งสินค้าจากร้านค้าทั่วโลกที่นำมาขายในระบบนะครับผมเห็นไหมครับT2R Shop and Pay เห็นไหมครับมัน แอปนี้สามารถทำได้หลายอย่างนะครับผมครับ ในราคาที่ถูกกว่า ตามท้องตลาดนะครับและยังสามารถ ได้รับส่วนลดกลับคืนมา พร้อมทั้งโบนัสต่างๆ อีกมากมายนะครับผมโบนัสก็คือ จะมีรายได้อยู่ 3 ข้อนะครับผมให้กับสมาชิกนะครับผมครับ ในการบอกต่อแนะนำบอกต่อนะครับผมจะมีค่าแนะนำนะครับผมค่าบริหารทีม แล้วก็โบนัสค่าทำธุรกรรมนะครับผมครับ โดยการ ข้อที่ 3 ก็คือเป็นโบนัสทำธุรกรรมก็คือมี ใต้สายงานสมาชิกนะครับผมมีการซื้อสินค้าหรือ ซื้อ เติมเงินมือถือนะครับ ก็จะคิดเป็น คะแนนออกมานะครับผมครับ แล้วก็กลับมาเป็นส่วนลดนะครับผมเป็นโบนัสนะครับ แค่นี้นะครับผม ครับ อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกหรือเพื่อนๆที่ยังไม่เปิดใจนะครับ มาเปิดใจลองดูนะครับ กับธุรกิจนี้เพียงราคาเริ่มต้นแค่ 1,313 บาทนะครับผมครับ ก็สามารถรับรายได้วันละ 5,000 บาทต่อวันได้นะครับครับ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมครับ ก็สามารถ ทักไลน์ส่วนตัวนะครับเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับผมครับหรือโทรถามได้นะครับ สอบถามได้ ครับ เบอร์ 091 นะครับ 012 9172 นะครับครับ ครับ สามารถโทรสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ อธิบาย ต่างๆนะครับผมครับ ข้อมูลต่างๆได้นะครับผมครับ ด้วยความยินดีนะครับ ขอบคุณมากครับผม